หลังจากเราสร้างชั้นเรียนขึ้นมาได้แล้ว แล้วเราไปทำการสอนผ่าน Meet ใน Meet ตอนนี้มันสามารถบันทึกวิดีโอได้นะครับ ให้เราไปบันทึกวิดีโอที่ ตรงจุดสามจุดตรงข้างๆปุ่มนำเสนอตรงนี้นะครับ พอเราคลิกที่จุดสามจุดแล้วกดบันทึกการประชุม ถ้าเกิดในการประชุมนั้นมันมี สมาชิกอยู่ หลายๆคนทุกคนก็ ต้องตอบยอมรับการบันทึกก่อนเมื่อวิดีโอบันทึกแล้ว สัญลักษณ์สีแดงๆที่เขียนว่าบันทึกจะปรากฏตรงมุมด้านบนตรงนี้ตอนนี้บันทึกแล้วนะครับ หลังจากเราบันทึกเสร็จ สมมติว่าเราหยุดบันทึก หลังจากเราบันทึกเสร็จ ระบบของ Google เนี่ย มันจะประมวลผลเองอัตโนมัตินะครับ เราสามารถที่จะ ไปทำงานอย่างอื่นได้เลยปิดหน้ามีปิดคอมพิวเตอร์ไปได้เลยนะครับ เมื่อมันประมวลผลเสร็จ วิดีโอก็จะถูก แจ้งเตือนขึ้นมาทางอีเมล address ของเราเองนะครับในอีเมล address เดี๋ยวจะเปิดไฟล์ตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยครับอย่างเช่น ไฟล์อันนี้ที่ส่งข้อมูลมาจาก Meet Recording อันนี้นะครับ เมื่อเราเปิดขึ้นมา หลังจากที่มันประมวลผลเสร็จก็แล้วแต่ความยาวของวิดีโอของเราถ้าเกิดวิดีโอเรายาวมากๆก็ใช้เวลาในประมวลผลนานหน่อย แต่ถ้าเกิดสั้นๆเดี๋ยววิดีโออย่างเมื่อเมื่อกี้เนี่ย บันทึกไปไม่ถึงนาทีอย่างเงี้ยเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวมันก็จะออกมานะครับ แล้วก็ส่งการแจ้งเตือนมาทาง กล่องจดหมายอันนี้นะครับ หลังจากเราได้ ไฟล์วิดีโอที่ประมวลผลเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ระบบได้ส่งข้อมูลมาทาง Gmail ให้เราแล้วให้เราเปิดตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปที่ไฟล์วิดีโอนั้นเลยนะครับ มันจะเป็นหน้าที่เขียนว่า View นะครับก็คือหน้าที่ใช้นำเสนอวิดีโออันนี้นะครับ เสร็จแล้ว ให้เราไปตั้งค่าครับ ตั้งค่าตรงไหนตั้งค่าตรงด้านบนตรงนี้นะครับตรงที่จุดสามจุดตรงนี้นะครับ ตั้งค่าการแชร์นะครับ ให้ทุกคนแชร์วิดีโอของตัวเองไปที่ Data at อนุบาลระนอง อันนี้นะครับ data at อนุบาลระนอง แล้วอย่าลืมว่าต้องตั้งค่าให้ Data เนี่ยสามารถเป็น Editor ได้ เพื่อที่ Data จะได้นำข้อมูลไปใช้งานแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขให้ในภายหลังนะครับ ไฟล์วิดีโออันนี้ก็จะถูกส่งไปที่ Data นะครับ อันนี้อันที่หนึ่งนะครับเสร็จแล้ว ให้ทุกคน Copy ลิงก์อันนี้นะครับ ข้างบนเนี่ยครับ หลังจากแชร์แล้วเนี่ยตอนนี้เราแชร์แล้วนะครับ ก็คือไฟล์อันนี้ของผม ผมแชร์ไปให้ไว้ที่ Data แล้วนะครับ เมื่อแชร์ไปที่ Data แล้ว ให้ทุกคนไป Copy ลิงก์ตรงด้านบนตรงนี้นะครับ เป็นที่อยู่ ยู อาร์ แอล Copy ไป คัดลอก ไปทำอะไร ไปใส่ไว้ในแบบบันทึกข้อมูลวิดีโอ on demand อันนี้นะครับ เพื่อเอาไปใช้ในการจัดทำ Database ในการจัดการเรียนการสอนของเรานะครับ เป็นระบบที่เราสามารถให้นักเรียนเข้าดูย้อนหลังได้ อย่างเช่นบางคนไม่ได้เข้าเรียนในคาบที่เราสอนที่ผ่านมา เขาก็สามารถเข้าไปดูแล้วก็เรียนรู้ได้เลยนะครับ ก็ให้กรอกข้อมูลวันที่ วันที่ตรงนี้ก็คือวันที่เราสอนนะครับ เราสอนไปวันที่เท่าไหร่นะครับ วิชาชั้นที่เราสอน อันนี้ของผมเป็นไฟล์ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับในวิชาเรียน เป็นวิชาที่เรามาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ ส่วนลิงก์อันนี้ก็คือข้อมูลที่เราได้มาจากวิดีโอตัวนี้ที่เราบันทึกไว้แล้วเรา Copy มาคัดลอกที่อยู่ ยู อาร์ แอล ของมัน เพื่อที่จะเอาไปส่งให้กับระบบ Data ของโรงเรียนนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเรามีข้อมูลเกี่ยวกับวิดีโออย่างเช่น เราอยากจะบอกนักเรียนว่านาทีที่เจ็ดเป็นช่วงเวลาที่คุณครูสั่งการบ้านนะ ให้นักเรียนไปดูอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เขียนบอกไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ในที่นี้ผมก็ไม่เขียนอะไรก่อนให้มันสะดวกก็ส่งไปนะครับ เมื่อเราส่งไปแล้วข้อมูลจะถูกส่งมาที่ Data Data ก็จะประมวลผลแล้วก็แสดงผลไปที่หน้าจอของผู้เรียน ที่หน้า ของ Google Site ที่เราสร้างขึ้นเพื่อใช้ในการ จัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ นักเรียนก็สามารถไปเปิดได้ที่ในส่วนของนักเรียนและผู้ปกครอง แล้วก็ตรงในส่วนของวิดีโอ ย้อนหลังอันนี้นะครับ ครับ ตรงนี้เมื่อกี้นี้แวบๆ ตรงที่หน้าแรก ตรงที่คุณครูตรงนี้นะครับ ตรงที่คุณครูด้านล่างเลยนะครับ ด้านล่างตรงนี้จะมีปุ่มที่เขียนว่า Video on Demand Record เราไม่จำเป็นต้องไปเข้าที่ลิงก์ใน ไลน์ ที่ผมส่งให้ หรือว่าใน Classroom ที่ผมเอาไปฝากไว้ในห้องเรียนที่ เราได้เรียนรู้ร่วมกันนั้นนะครับ ก็ มาคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็สามารถบันทึกข้อมูลเหมือนกันกับฟอร์มเมื่อกี้นี้นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ใช้ช่องทางไหนก็ได้ในการบันทึกข้อมูลนะครับ พอเราบันทึกข้อมูลเสร็จแล้ว มันก็ ส่งไปที่เดียวกัน แล้วก็ นักเรียนก็สามารถดูย้อนหลังได้เลยนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าวิดีโอของเรายังไม่พร้อม ดูแล้วเเราจัดการเรียนการสอนในคาบนั้นมันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ อยากจะตัดวิดีโอ อยากจะ แก้ไขข้อมูลวิดีโอ เดี๋ยวหลังจากนี้จะแนะนำให้นะครับ แต่ตอนนี้ เอาไว้เท่านี้ก่อน ขอให้ทุกคนช่วยกันส่งข้อมูลมาเพื่อที่ว่า เราจะได้จัดทำระบบฐานข้อมูลการจัดการเรียนการสอนของเราเก็บไว้ให้นักเรียนได้เรียนกันนะครับ สวัสดีครับ